สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยอาเซียน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียน ซึ่งเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ไปแล้วว่าประเทศอาเซียนมีกี่ประเทศนะ 10 ประเทศ เราเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับประเทศต่างๆ ไปแล้วกี่ประเทศเอ่ย 8 ประเทศใช่ไหมคะ ดังนั้นเหลืออีกกี่ประเทศ เหลืออีก 2 ประเทศที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนรู้อีก 2 ประเทศที่เหลือเนี่ย คุณครูปอนะคะ มีเพลงมาให้เด็กๆนะคะ ได้ร้องตามกันด้วยวันนี้ ชื่อเพลงว่าอาเซียนค่ะ ผู้แต่งนะคะ คือคุณครูทันทิพย์ จึงสิริรุ่งเรือง หรือคุณครูกิฟของเด็กๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปท่องเนื้อเพลงไปพร้อมๆกับคุณครูปอเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาร้องตามคุณครูปอไปทีละท่อนนะคะ ในอาเซียนมี 10 ประเทศ 10 ประเทศ 10 ประเทศ ในอาเซียนมี 10 ประเทศ ASEAN ไทย พม่า เวียดนาม บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว อีกทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา ต่อไปนะคะ เราจะมาร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆสามารถปรบมือให้จังหวะไปพร้อมๆกับการร้องเพลงได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 ในอาเซียนมี 10 ประเทศ 10 ประเทศ 10 ประเทศ ในอาเซียนมี 10 ประเทศ ASEAN ไทย พม่า เวียดนาม บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ ลาว อีกทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา เด็กๆพอจะร้องตามกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังร้องไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถนะคะกอคลิปวิดีโอย้อนกลับนะคะ และกลับไปร้องอีกหนึ่งรอบได้นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้นะคะ กับอีก 2 ประเทศที่เหลือที่เรายังไม่ได้เรียนรู้กัน ก็คือประเทศอินโดนีเซีย และประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ประเทศแรกก่อนเลย ประเทศอินโดนีเซียค่ะ เด็กๆลองสังเกตธงของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ประเทศของอินโดนีเซียเนี่ยธงเขามีกี่แถบเอ่ย มีแค่ 2 แถบเอง แล้วนะคะ แถบด้านบนนะคะเป็นสีแดง แถบด้านล่างเป็นสีขาวค่ะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะเมืองหลวงของเขานะคะ มีชื่อว่าจาการ์ตา จาการ์ตาค่ะ ชาวอินโดนีเซียนะคะ เวลาเขาเจอกันเขาจะกล่าวคำทักทายว่า Selamat siang Selamat siang ค่ะ เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ Selamat siang Selamat siang ค่ะ และประเทศสุดท้ายนะคะ ในประชาคมอาเซียนที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เด็กๆลองสังเกตธงของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เด็กๆจะพบว่าประเทศฟิลิปปินส์เขามีธงกี่แถบเอ่ย มี 2 แถบ แถบด้านบนเป็นแถบสีน้ำเงิน แถบด้านล่างเป็นแถบสีแดงนะคะ และตอนต้นของธงเนี่ยก็จะมีเป็นรูปอะไรคะเนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ สีขาวค่ะ และในพื้นสามเหลี่ยมนะคะ จะมีสัญลักษณ์ค่ะ ตรงนี้เด็กๆคิดว่าคล้ายกับอะไรเอ่ย พระอาทิตย์ใช่แล้วค่ะ มันเป็นพระอาทิตย์นะคะ 8 แฉก แล้วก็มีรูปดาวนะคะ อีก 3 ดวงเป็นดาว 5 แฉกนะคะ โดยเมืองหลวงนะคะของฟิลิปปินส์นะคะ ชื่อว่ามะนิลา มะนิลาค่ะ คนฟิลิปปินส์เวลาเขาเจอกันเขาจะกล่าวคำทักทายว่า Kumusta Kumusta ค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับประเทศนะคะในประชาคมอาเซียนครบแล้วทั้ง 10 ประเทศนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มทำใบงานกัน คุณครูปอนะคะ ก็มีเกมนะคะมาให้เด็กๆนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับ 10 ประเทศอาเซียนนะคะ ว่าเด็กๆยังสามารถจดจำได้อยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย โดยคุณครูปอนะคะ จะมีธงนะคะให้เด็กๆนะคะ เลือก 2 ธง และคุณครูปอนะคะ จะพูดชื่อประเทศขึ้นมา ให้เด็กๆเลือกว่าเป็นธงหมายเลข 1 หรือว่าธงหมายเลข 2 นะคะ ที่เป็นประเทศที่ตรงกับที่คุณครูปอกำลังจะพูดต่อไปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ข้อแรกนะคะ ประเทศพม่าค่ะ พม่าค่ะ หมายเลข 1 หรือว่าหมายเลข 2 คะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เฉลยค่ะ หมายเลข 2 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์ค่ะ หมายเลข 1 หรือว่าหมายเลข 2 คะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ตึงดึง หมายเลข 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ประเทศเวียดนาม เวียดนามค่ะ หมายเลข 1 หรือว่าหมายเลข 2 คะ หมายเลข 1 เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียค่ะ หมายเลข 1 หรือว่าหมายเลข 2 คะ หมายเลข 1 ถูกต้องแล้วค่ะ และข้อสุดท้ายที่คุณครูปอจะขอทบทวนวันนี้นะคะ คือประเทศ ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ค่ะ หมายเลข 1 หรือว่าหมายเลข 2 เอ่ย หมายเลข 1 นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกครบทั้ง 5 ข้อบ้างเอ่ย ยกมือ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการทำใบงานก็เหมือนเช่นเคย 4 วันที่ผ่านมาเลยค่ะ ใบงาน สี และกรรไกรนะคะ ระหว่างนี้เด็กๆก็หยุดคลิปของคุณครูปอไว้ก่อนนะคะ และก็ไปทำใบงานนะคะ ใบที่ 1 ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาทำใบงานใบที่ 2 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กลับมาพบกันที่ใบงานใบที่ 2 นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำใบงานใบที่ 2 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ โดยเราเริ่มต้นที่เขียนชื่อ ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ คำชี้แจงในการทำใบงานวันนี้คือ ให้นักเรียนเขียนกากบาททับภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ในกรอบสี่เหลี่ยมมีรูปของเสื้อ กระเป๋า กระโปรง กางเกง อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกคะ กระเป๋านั่นเองค่ะ เพราะว่าเสื้อกระโปรง กางเกง เป็นอะไรคะ เป็นเครื่องแต่งกาย แต่กระเป๋าไม่ใช่ค่ะ
ต่อไปเป็นข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 มีภาพเรือ รถพยาบาล มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ เด็กๆคิดว่าอะไรไม่เข้าพวกคะ เรือนั่นเองค่ะ เพราะว่ารถพยาบาล รถมอเตอร์ไซค์ และรถยนต์ เดินทางโดยคมนาคมทางบกค่ะ ส่วนเรือจะเป็นการเดินทางคมนาคมทางน้ำค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมมีรูปแกะ กบ ดอกไม้ และนกค่ะ อะไรไม่เข้าพวกคะเด็กๆ ดอกไม้นั่นเองค่ะ เพราะแกะ กบ และนกเป็นอะไรคะ เป็นสัตว์ แต่ดอกไม้เป็นพืชค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมมีรูปม้า ช้าง แพนกวิน และน้องแมวค่ะ เด็กๆคิดว่าอะไรไม่เข้าพวกเอ่ย เพนกวินนั่นเองค่ะ เพราะช้าง ม้า แมว มีกี่ขาคะ มี 4 ขา แต่เพนกวินมีกี่ขาเอ่ย มี 2 ขาค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 มีสับปะรด สตรอเบอรี่ แตงโม แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เด็กๆคิดว่าอะไรไม่เข้าพวกเอ่ย มะเขือเทศค่ะ เพราะสับปะรด สตรอเบอรี่ แตงโมเป็นผลไม้ แต่มะเขือเทศเป็นผัก
สำหรับวันนี้เราก็ทำใบงานครบ 2 ใบแล้วนะคะ มีใครทำเสร็จไปพร้อมๆกับคุณครูปอบ้างเอ่ยยกมือ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ อาเซียนครบแล้วนะคะ 5 วัน เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ พบกับหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูปอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย